สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศ เขาหน้าปังพี่น้องครับอุ้ยพี่น้องครับเบิ่งนกพี่น้องครับ นกปากห่านพี่น้องครับโอ้ยมาจากไซบีเรียพี่น้องครับตัวบักไงเลยพี่น้องครับพวกนี้ครับพุ่นนะครับบรรยากาศดีหลายครับพี่น้องครับท่ามกลางธรรมชาติอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับเทิงๆเป็นภูเขาพี่น้อง อุ้ยจะมัน นี่แหละครับเขาหน้าปังบ้านเฮาพี่น้องครับขึ้นไม่ไหมอยู่พี่น้องครับขึ้นงามหลายพี่น้องครับ นี่ครับระบบการจัดการพี่น้องครับเขาก็ใส่ระบบ โซลาร์เซลล์พี่น้องครับในการดูดน้ำขึ้นมาพี่น้องครับดูดน้ำขึ้นมาจากใต้ดินพี่น้องครับโซลาร์เซลล์เนี่ยครับพี่น้องครับ แผงโซลาร์เซลล์เขาดูดน้ำขึ้นมาใส่ submerse ครับดูดน้ำขึ้นมาพี่น้องครับอุ้ย นี่ครับ หน้าประมาณจัก ไร่หน่อยๆพี่น้องครับหน้างานเดียวพี่น้องครับพี่ซ้ำนี่เลยพี่น้องครับพ่อได้ให้กินเขาไม่พ่อได้ขายใส่หนีใส่สินพี่น้องครับท่อขอสอนนะพี่น้องเนาะนี่ครับบรรยากาศ จะเป็นดีได้ฟังทั้งหมดเป็นหน้าเพื่อนพี่น้องครับข้อนะครับมึงครับนกครับจะมันงามค่ายให้ตัวนกบ่ได้บุ้ย นกให้นกขึ้นจะมันงามล้าพี่น้องครับ นี่ครับเขาหน้าปังงามๆให้พี่น้องได้เบิ้งพี่น้องครับ เขาหน้าปังอีสานมันเน่าพี่น้อง พี่น้องมีความเชื่อยังไงก่อคุยกันได้พี่น้องครับแต่เขามีพี่น้องครับเฮ็ดเขาหน้าปังลงทุนจักบาทจังใดแน่พี่น้องครับใส่ปุ๋ยแบบใดแน่พี่น้องครับเขาก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาคือเก่าละพี่น้องครับ สูตรนั้นสูตรนี้นะพี่น้องเนาะเพิ่นสิ อ่าเขียนใส่คอมเมนต์ไว้ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องครับหามันงามๆได้ไปอยู่ได้ใส่ได้กินได้ซอยน้ำกันเลยพี่น้องครับเฮ็ดข้าวหน้าปังงามๆนี่ครับทางเทิงก็ ปลูก พืชผักสวนครัวพี่น้องครับแบบแบบผสมผสานเลยพี่น้องครับทางเทิงพี่น้องครับเฟี้ยงปกอยู่พี่น้องครับ ทางเทิงพี่น้องครับ นะครับนกพี่น้องครับงามหลาย นะครับนี่ก็จะเฮ็ดเป็นห่านตั้งขึ้นมา ถังน้ำพี่น้องครับเพื่อเป็นการบำรุงน้ำกระจายน้ำพี่น้องครับ ผมสิขึ้น สูงๆให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับมันนะครับ จะเป็นที่วิสัทสวยลายพี่น้องครับ วิสัทเบิ้งนะครับนี่เขาหน้าปังอีสานมันเน่าพี่น้องครับ แม่พี่น้องครับเมืองนกครับ บินขึ้นเลยพี่น้องครับ นกกระย่างนกป่าคาน จากไซบีเรียเลยพี่น้องครับมันอพยพมาหนีหนามาทางบ้านเฮาพี่น้องครับ มันว่าสิหนาวซะเลยบุร้อนซะเลยบุถ้าเฮาก็อากาศเย็นสบายพี่น้องครับ นี่ครับ จะมันดีหลายพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย เห็ดเขาหน้าปังงานเดียวพี่น้องครับเท่านี้เลยพี่น้องครับได้คุ้มค่าคุ้มทุนพี่น้องครับดูแลง่ายๆพี่น้องครับ นี่ครับ ทางเทิงก็จะเป็นหน้าของเพื่อนพี่น้องครับเห็ดหลายลายอยู่พี่น้องครับทางเทิงพี่น้องครับเห็ดพร้อมๆกันพี่น้องครับ ท่านนี้ก็จะปลูกนี่แหละครับหมากแฟงพี่น้องครับเห็ดนานไว้ปลูกหมากแฟงหมากพริกหอมผักหอมป้อมแน่หอมบัวแน่พี่น้องครับ ปลูกอย่างละข้องสองคลองสามข้องพี่น้องครับ จะเป็นดีลายพี่น้องครับนี่นะครับบรรยากาศอีสานมันเท่าพี่น้องครับมันขาทางเทิงพี่น้องครับ ทางเทิง เพิ่งกับปลูกพืชผักหลายอย่างนะครับพี่น้องทางเทิงพี่น้องครับ เป็นภูเขางามหลายพี่น้องครับ สวยหลายพี่น้องครับบรรยากาศสูงๆพี่น้องครับ สูงๆเลย อุ้ยงามมากใครพี่น้องครับ เย้คลิปนี้พี่น้องที่ชอบกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ้างกันเท่านั้นนะครับเด้อพี่น้องครับในการทำการเกษตรแบบผสมผสานครับปีหนึ่งก็เฮาเฮ็ดข้าวหน้าปังพอสิ้นปีมาเฮาก็เฮ็ดข้าวหน้าปีพี่น้องครับปลูกพืชผักสวนครัวหน้าหนาวพี่น้องครับหลายๆอย่างพี่น้องครับคลิปนี้พี่น้องชื่นชอบหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรก็ คุยกันได้ในใต้คอมเมนต์ด้วยครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรขอสวัสดีครับเย้